Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ.
เอาน้ำมาเก็บมายัดทีนี้
ตัวน้อยนี่ขึ้นอนุบาลหรือยัง อ๋อ เดี๋ยวค่อยถวาย เดี๋ยวค่อยถวายทีเดียว
อยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อ อยู่ศูนย์เด็กเล็กเลยเนี่ย
ศูนย์เด็กเล็กอยู่
ตอนนี้เองจะเหมือนจะง่วงแล้วเนี่ย ฮะ อาจารย์เหมือนจะง่วงแล้วนะ ง่วง เหมือนจะง่วงแล้ว
แล้วไม่ค่อยน่าดื้อเท่าไหร่แล้วมั้ง
เอา จะโนด
เคยดื้อเขาได้อะ
เรียนแน่เรียน
ยังตะลอยไปนี่นะ เนี่ย น้ำยัด โอ้ย เจ็บตีน อุ้ย
ยับแหงๆ ยับคอยเจ็บ ยับแหงบ่เจ็บ
อ้าว ฟ้ามาปีใหม่ ส่งลูกผู้เฒ่าผู้แก่ สงกรานต์ วันสงกรานต์
ส่งดูผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลานนำ
ลูกหลานนำ ลูกหลานก็มีแล้วเนาะ แท้กว่า เอ้า
ลูกหลานก็มี คน
ส้มส้มบ่
อะไรอะ
เขาเกาะท่า
คือจับตัวนู้น
เออ พ่อแม่ พ่อแม่เพิ่นก็ได้
เฮ็ดเองบ่เนาะ
อะไรติดอะ มังกรติดแขน
โอ้ เขาสัก
มังกรติดแขน
ลิงสักลิง
ลิงสักลิง
จับแม่ไว้ จับแม่ไว้ จับแม่ไว้
จับไป เออ เออ นะ ฟ้าใหม่ปีใหม่ อาบน้ำเย็นๆ
วาง
ไปเกิดไปคานบนดีๆ พุ้น อยู่บนทุกข์บนยากก็อย่าอยู่เถอะ บนอดยากเนี่ย
หมดแล้วยัง
ฟ้าใหม่ปีใหม่แล้วเด้อ
นั้นมา
อาบน้ำอาบท่า อย่าลืมเรียกไป พ่อไปไหน
ไปแล้ว ไปบ้านแล้ว
เรานะ ไปไหน
ผู้บอก
พ่ออยู่ผู้บอก
โอ้แท้ไว้ลืมไปเลยว่า
พอแจมแล้ว
เอาให้ยังไง
อันนี้โยมส่งน้ำกันหมดหรือยัง
หมดแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วโยมจะมีถวายครับ
นั่นนะ
ส่งก็พอ
ถวายปัจจัย
สีให้ไปเอาเอง
ครับ
บอลนะอีพอนะสีมันนะให้ผ่าเอาเองไหนเนาะ
ท่งเขาก็ยับไปท่งออกเลย
โยมเตรียมกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกัน
ยกมือ
ยะถาวะลิวะหาปุลาปะลิปุเลนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌนตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสาภโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตลา โยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโนจาตาโล ธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคทากินาทินนาสังฆัม อิสุปฏิติตาทีคลาตังอิตายาสขานาโส อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิคาสิโตเปตานะภูชา จักตาอุลาลาภลันจะพีภูนมโนปฏินัง ตุมเหอิปุญญังปัสุตังอนาปกันติภวตุสาภมัง พลังลาขันตุสาปเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสา พธรรมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ครับพระ
ครับพระ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ตัวเล็กไปเที่ยววัด
ไปบ่
เที่ยววัดบ่
ไปบ่ บ้านตะโมไป